เรื่องมัธยัสถ์
เออ
เมียฉันประหยัดกว่าเมียใคร
โอ้เหรอ
ไม่ใช่ลามกจกกระเปรตมันมีสาเหตุและจะบอกให้
อืม
จะนอนกับเมียแต่ละครั้ง ต้องเอาสตังค์และหยอดกระปุกไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ประหยัดประหยัดประหยัด
นี่น้าพวง
ฮะ
ตั้งเป็นกติกาของครอบครัวเลย
อ่า
เรียกว่าจะเป็นผัวเมียกันแต่ละครั้งเนี่ยต้องหยอดกระปุก
หยอดกระปุกเลยเอออย่าว่าทะลึ่งนะกอบกราบกราบประธานอภัยนี่
โอ้โอ้
ถ้าหนึ่งครั้งก็หนึ่งร้อยครั้งละร้อยครั้งละร้อยละทุกครั้งไป
ครั้งละร้อยแกใส่ตลอด คืนหนึ่งเคยทำยอดถึงสามพันไหม
ถึงป่ะ ถึงป่ะ